แล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Getcaster Th นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในอะไรไม่รู้อะที่เขาให้สร้างของแข่งกันนะครับผม เขาให้สร้างอะไรวะ เฮ้ย ดูหน่อยก็ไม่ได้หรือ แอบดูหน่อยแล้วกัน โอเค สงสัยจะไม่มีคนไทยนะครับผม คนไทยปะ มีคนไทยปะ ผมว่ามันเกิดยังไงมันก็ต้องไม่ตอบทำไรอะไม่สนนะเรามาทำต้นคริสต์มาสแล้วกันโอเค มันไม่รู้ว่าจะให้เราทำแล้วทำต้นคริสต์มาสไปก่อน แล้วกันนะ ซึ่งต้นคริสต์มาสของผมนั้นก็อลังการ ตอนนั้นก็แข่งไปแล้วมั้งรอบหนึ่งทำต้นคริสต์มาสแบบนี้แหละ แต่ชนะเฉยเลย สงสัยผมจะโหดนะ <laughs> โอ้ขอบคุณที่ชมครับ ไม่มีใครชมสักคน โอเค โอเค เอ้ยทำไมดินเป็นสีนี้วะเนี่ยต้นคริสต์มาสผมเสร็จแล้วหนึ่งต้น เราจะทำประมาณ10ชั้นนะครับผม 2เอ้ยเฮียเย็ดพ่อ เย็ดพ่อได้ไงพ่อมีดุนโอเค2ชั้นละ 3 4นะครับ 5 6แล้วก็7นะครับ 7นะครับ 7นี่ก็ต้นที่8มันจะมีถึง10ป่าวะ 8แล้ว 8 9 ตอนสุดท้าย 10 โฮโฮโฮ Merry Christmas <laughs> โอเคก็10แล้ว แล้วก็ทำตกแต่งกันเลยอะ ข้างล่างก็ต้องเป็นป่านะครับ ป่าอะไรสวนซานต้าก็ได้ตามใจ เราก็ทำอะไรไปอย่างเงี้ย ต้นไม้วางเวิงให้มันแบบ ดูเหมือนดูไงดี ดูให้มันไม่รกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่รกสิ ไม่มีที่ว่าง โอเคเหลืออีกประมาณ3นาที ทันเปล่าวะทันอยู่แล้วแหละต้นไม้มันโต ไม่ถึง10วิเลย ไม่ถึง1วิอ่ะเติมแล้ว1วิดิ1วิพอมั้ง อ่ะไม่ถึง1หรอก ยังไงก็ต้องทันอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็สั้นๆเพราะว่า ตาหนึ่งก็สั้นๆอยู่แล้วอะ เราก็ไม่ลงคลิปยาวอะไรหรอกนะ เนี่ยแล้วก็ ให้มันไปครบ45วิเนี่ยปล่อยไป เหลือถ้าเหลืออีก1นาทีแล้วค่อยวางต้นไม้แล้วก็ ปลูกนะครับ แต่มันก็ไม่ทันหรอกมั้ง โอเคเสร็จตอนไหนก็เอาตอนนั้นแหละ เยอะจริงๆอ่ะ โอเคพอละ โอเคครับต้องรีบนะครับ คือว่า รีบหน่อยก็ดีนะครับเพราะเวลาดูเวลา ผ่านไปด้วยความเร็ว อะไรวะเร็วอ่ะ เฮ้ย ไม่ทันแน่เลย เนี่ยบอกแล้วไม่เชื่อถูกใครบอกวะ ไม่มีอ่ะ เฮ้ยเร่งหน่อยดิ ไม่ทันละ ไม่ทันแล้วนี่ <coughs> ไม่ทันแล้วล่ะ เออ ว่าไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว โว้ย หกแล้ว ห้าแล้ว ห้าแล้ว สี่ สี่คิส โอเค โอ้ยอะ <laughs> สุดยอด เอาโหวตคะแนนไป เอาโหวตคะแนนไปแล้วครับผม อันนี้ โอ้ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ซานต้าเหรอ อือ เอาคะแนนไป โอเค ใช้ได้อยู่ อ๋อ อันนี้อีกอ่ะ เฮ้ย แต่เราโหวตคะแนนให้คนอื่นทำไมวะ เออ ยิ่งโหวตเราก็อาจจะยิ่งแพ้ <laughs> มีแต่คนทำซานต้า สรุปเราทำผิดอยู่คนเดียวเปล่าวะ น่าจะใช่ เออ นะ เฮ้ย แพ้ชัวร์เลย <laughs> ไม่ใช่ใคร เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ <coughs> ตาเล็กไปนิดก็ยังดี อ่ะ เอาไป เอาไปหนึ่งอัน มีการถอนตาเล่น <laughs> โอเค โอเค อุ้ยอะ อ้าว หน้าหาย อ๋อ อ้าว ยังสร้างไม่เสร็จนี่หว่า ถูก เอาไป ไป ไป เอาไปเลย อือ คะแนน โอเค เออ โอเค อันนี้ก็ติดอยู่ในต้นไม้ ของใคร ของเรานี่เองเนี่ยแหละครับ ที่ติดอยู่ในต้นไม้ ไม่ใช่ของใครที่ไหน โอเค มีการโอเคผมด้วยเหรอ ผมว่าผมกระจอกสุดแล้วนะ เออ มีคนกระจอกกว่าผมอีกครับ ว่าผมกระจอกสุดแล้วนะ ยังมีคนกระจอกกว่าผมอีกเยอะเลย กระจอกเยอะเลย โอเค เอาคะแนนไป เอาคะแนนไป อ้าว อ๋อ ทีนี้ชนะนะครับ เรามาดูคะแนนเราก่อน ได้ 10 โอ้ เฮ้ย 10 นี่น้อยสุดนะ <laughs> โอเค แล้วผมก็อ่านไม่ออกจริงๆอ่ะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับ เออ ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ